โนเอล กัลลาเกอร์ครับร็อกสตาร์ชื่อดังครับแห่งวง Oasis ครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าแมนซิตี้สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ และเออร์ลิงฮาแลนด์ครับยิงแฮตทริกได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาจะใส่กางเกงในตัวเดียวเล่นคอนเสิร์ตครับ นี่เลยครับโนเอลกัลลาเกอร์นะครับเป็นร็อกสตาร์ชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมอย่างแมนซิตี้ด้วยนะครับตามไปเชียร์แมนซิตี้อยู่บ่อยๆครับและล่าสุดครับเจ้าตัวก็มีการออกมาประกาศครับว่าถ้าสมมติแมนซิตี้สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ด้วยการชนะอินเตอร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์สามารถยิงแฮตทริกได้เขาจะใส่กางเกงในตัวเดียวขึ้นคอนเสิร์ตเล่นโชว์เลยครับ โดยแนวคิดดังกล่าวครับโนเอลกัลลาเกอร์ก็ได้มาจากเกมที่ทางแมนซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลไป สี่ต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกครับซึ่งย้อนกลับไปในวันนั้นครับในห้องแต่งตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ครับในรูปนี้เลยครับใส่กางเกงในตัวเดียวครับแล้วก็มาขอถ่ายรูปกับทางโนเอลกัลลาเกอร์ซึ่งโนเอลกัลลาเกอร์บอกโอ้ว้าวเดี๋ยวพี่จะทำบ้างนะถ้าเกิดนายสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้และนายยิงแฮตทริกได้ครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันแหละครับว่าเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถชนะอินเตอร์ได้หรือเปล่าจะสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ไหมแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์ครับในเกมรอบชิงเขาจะสามารถซัดแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามผมขอให้ทางเออร์ลิงฮาแลนด์ทำได้ครับพอดีอยากเห็นป๋าโนเอลครับร็อกสตาร์คนนี้ครับเล่นคอนเสิร์ตโดยใส่กกนเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าป๋าโนเอลแกจะได้โชว์หรือเปล่านะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับและอย่าลืมครับดูคลิปนี้จบแล้วตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ